วันนี้นะครับจะพานับเลขหนึ่งถึงหนึ่งร้อยนะครับผมนะครับเริ่มเลยครับผมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก

7, 9, ็ดเก้าส0จโอเคครับครบแล้วครับ